นั่น ไปมัก92 93บ่มัก แต่ว่ามื้อใกล้สิเลขออกนะฝันว่าพ่อที่ตายไปแล้วนะแม่ ขึ้นมาหาแล้วเพิ่นมาพร้อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่เพิ่นขี่ไปตำตายละ
อืม
เพิ่นมากหลายมอเตอร์ไซค์คันนี้แพงหลายลูกขี่ก็บ่ได้เฮานี่สิขี่เที่ยไปลากขี่เอาคันถือจับได้ก็ถือตีซั่นตัวเนาะเพิ่นแพงหลายมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ เพิ่นเป็นคนขับรถไวแต่เพิ่นหวงเพิ่นแพงเพิ่นเลยอันตายย้อนรถนั่นละ เพิ่นน่ะขึ้นมาหาในความฝันน่ะตายไป5-6 ปีแล้วเด้ ว่า พ่อสิออกหน้าให้ดอกพ่อออกสิออกหน้ารับผิดให้เบิดทุกอย่างเพิ่นว่าจักเฮาไปเฮ็ดผิดอีหยังผู้ไว้ พ่อสิ บอกเด้อว่าซั่นเดี๋ยวพ่อสิรับแทนเองว่าซั่นเพิ่นได้จับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาสตาร์ททะเบียนมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะ264งวดที่แล้ว
อื
ก็เลยว่า 24นี่ออกยาก26ก็ซื้อเด้ซื้อแล้วว่าซั่นยัง46ซื้อ4624นี่ตัดถิ่มซะว่าซั่นซื้อหลายงวดหลายใจให้มันบ่ออกว่าซั่น
ม โอ้ตัดตัวถือออก
โอ้ยสันดอกออกเสยแหม่โอ้ยเศร้าซื้อหัวหามันดอกซื้อบ่ถือแก๊กเทียว่าซั่นงวดนี้เลยว่าสิเศร้าซื้อ ปล่อยก็สิบ่ปล่อยว่าซั่น เว้ากันแล้วแล้วพอดันไปฝันต่องวด
ค่ะ
ฝันสีคือได้บาทนี้ได้ไปดึงลอตเตอรี่มาล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
อืมฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่าสิบ่บอกไผอักเบิ่งกันนะว่าซั่นความฝันนี่
เลขสิอักเอาตัวเดียวนี้
มันคืออันฝันคือแท้ฝันมื้อแรกเด้ฝันที่แรกน่ะฝันว่าเขาเกี่ยวเขามาใส่เหล้าให้เหล้าเจ้าของเหล้าบักใหญ่แต่ความเป็นจริงบ่มีเหล้าดอกเหล้าเขานะแม่
อื
เอาเกี่ยวเขาเอามาเบิดห่วงนะแม่บ่ฟาดบ่ตีเอาเม็ดมันเด้เอาใส่
ม
อันคนเกี่ยวเขานะเกี่ยวมาให้เบิดหมู่บ้านเพิ่นว่าตอบแทนเจ้าว่าซั่นจักตอบแทนอีหยังเอามาเบิดหมู่บ้านคักแน่ป๊าดคือเป็นคนมีบุญแท้คนเบิดหมู่บ้านเกี่ยวเขามาให้ก็เลยว่าเอออ่ะเอาก็เอาเลยว่าเจ้ามีน้ำใจให้ข่อยข่อยก็บ่อยากได้ปานใดดอกว่าซั่น
ค่ะ
เขาเป็นห่วงเหลืองอลามแต่ว่าเต็มเหล้า เต็มเหล้า ป่านนี้ก็เลยมาต่อป่านนี้ เลยมางานบวงสรวงค่ะเจ้า งานบวงสรวงเป็นงานบวงสรวงเศรษฐีเด้เป็นดาราไงแต่ว่าบ่กล้าเว้าถึงเขาดอกเพิ่นรวยร้อยล้านพันล้านเพิ่นรวยอีหลีผู้นี้นะเพิ่นก็นั่งอยู่แท่นหน้าบวงสรวงเนาะ
จ้า อื ม
เจ้าของเขาบ่ได้ตั้งใจไปล่ำดอกไปฮอดเขาว่าเอาโลดย่าเอาโลดย่าว่าซั่น โว้ยก็บ่ล่ำแล้วก็สิว่าผีบ้าเลยว่าจั่งซี้บาดเพิ่นได้เซิ้นมีผู้เซิ้น ผสั้นขึ้นองค์ลงในความฝันเด้อพี่น้องบ่แม่นเรื่องจริง
จ้าย้ำเป็นความฝันเด้
เอาอย่าฟัง
อค่ะ
ย่าเอ้ยอย่าฟังมาบัดนี้
เออ
สั้นขึ้นดื้อๆๆแล้วฟ้อนจำฮอดท่าฟ้อนได้ฟ้อนไปฟ้อนมาผ้าถุงละหลุดเนาะหลุดลงมาหน่อยนึงเพิ่นได้ออกแล้วเศร้าหาบหาบหาบเขาคือสีซอกนี่บัดนี้
ค่ะ
บัดหมู่อันหมู่ที่ไปนำเพิ่นก็เลยเขามาส้มขึ้น
อืม
เป็นจังใดแน่ เป็นจังใดแน่ ย่าไปไป เพิ่นว่า ย่าไปแล้ว ข่อยที่สิตาย ข่อยเมื่อยหลายว่าซั่น จักเพิ่นมาเฮ็ดหยังบุนี่ ข่อยละเมื่อย มาก็บ่ให้เลขว่าซั่น บัดเดียวไปอันอยู่ขอนไม้ อยู่ต่อหน้าเจ้าของ ขอนไม้สีดำ แต่ว่าเพิ่นเขียนเลขใส่ ให้ตีเอาเด้อ สิเขียนตามในความฝันเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวหนังสือสีดำ เขียนสีดำยามใดออกยามนั้น แต่ว่าบอกลาวเขาถืกเด้
จ้า
บอกลาวแต่บ่ได้ลงช่องอะนะ คันสิซื้อเลขลาว 9699 เด้อ ว่าซั่น คันสิไปกับตำลาว ตำลาว เว้าผิดเนาะ
จ้า
มันละออก 99 อีหลีมื้อนั้น เพิ่นเขียนจังซี่ให้ บาดนี้เจ้าของคันบ่ว่าสิบ่ซื้อ ใจแข็งอีก บ่ซื้อ ว่าซั่น บัดมื้อมาฝันอีกซั่นเด้ บัดนี้มาฝันว่าเพิ่นมาสิงร่างอีกแล้วรอบสอง วังสองสามมื้อคืนหลัง มาสิงร่างเฮ็ดหยังน้ออีก อยู่งานบวงสรวงใหญ่อีก สิงร่างละสั่นขึ้นจังซี่ แน่ๆ สิเฮ็ดท่าให้เบิ่งเนาะ สั่นขึ้นจังซี่ จังซี่ จังซี่ละสั่นเลยว่า เอา
ค่ะ
เอามาแปลกๆ เนาะ สิลำก็บ่ลำ คือมาสั่นจังซี่ เลยว่าในใจนั่นคือ แต่ว่าตาน่ะหลับในความฝัน
จ้า
ผู้นั่งอยู่ทางหน้าเป็นเศรษฐีอีก เป็นเศรษฐีนีเลยล่ะ บาดนี้ก็ว่า โอ้ย บาดนี้ มีแต่นักข่าวมาเต็มหนึ่งมาถ่าย บาดจะมาอยากอายคนแท้เนาะ จะมาหยังเนาะ ว่าซั่น ย่า ว่าซั่น
ค่ะ
สั่นขึ้น สั่นขึ้น แล้วว่า กูสิให้สูรวย เพราะว่า เฮ้ย เสลอตื่นแหมแต่ว่าเลขน่ะงวดนี้มีเม็ดเดียวหางเดียว
จ้า เพิ่นมาเขียนตัวหนังสือสีดำให้เลย
บ่ซื้อก็ได้เม็ดเดียวหางเดียว
ค่ะ
บาดนี้ได้ฟื้นจากเพิ่นเข้าทรงแล้ว คนเรามาโรงทานเนาะ เจ้าของเราเงินแจกโรงทานเพิ่นน่ะ เดี๋ยวตูนเขาว่าเขาทุกข์เขายากหลาย ให้เงินเขาแบงค์ร้อยน่ะสามใบ มีเงิน 500 เด้อว่าให้เจ้า 300 200 ข้อยสิเอาไว้ซื้อกินเลยว่า
ค่ะ
ข้อยบ่ให้เจ้าหลายดอก ในความฝันน่ะ ฝันได้แจกโรงทานเขา แต่ว่าเลขที่เพิ่นเขียนใส่ขอนไม้นี่ ย่าเพิ่นมักให้ปริศนาธรรม ปีกายปู่มาเนาะ เพิ่นเขียนให้โป่งโป่งโลด ปีนี้ย่าเพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นละจ่มบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นให้ใช้ความอดทน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เด้ตูนจังให้แหม เพิ่นเป็นจังซั่นแหม คันเฮาใจออกไปจ่มนี่เพิ่นนำเอาเลย เพิ่นเข้าฝันเลยว่าให้มึงศรัทธากูหลายกว่านี้เด้ออีโบ เพิ่นว่า เพิ่นเอางูมาเต็มแม่น้ำโขงสุดนั่นน่ะ ใจหายเนาะ ทุกข์ยากหลาย บ่เอาละ วางเบิดซุอย่าง บ่ถือหยัง บ่ต้องมาเด้อ เลยว่าจั่งซี้
จ้า
ลูกหลานสิวางเบิดซุอย่างว่าซั่น เพิ่นได้ใจหาย เพิ่นได้โขนงูมาเต็มแม่น้ำโขง ก็เลยย้านหลาย เลยบ่กล้าตั้งแต่พุ้นล่ะ นี่ล่ะ เม็ดเดียวนี่ล่ะ เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้แบบนี้ แต่ว่าเบิกทรัพย์ตีออกมาส่ำนี้
6/9 บ่นะ
เออ เพิ่นเขียนจังซี่แหม
ก็สิบ่เป็น 619 บ่
เออ ว่าอยู่
ก็สิเป็น 619 แล้วแบบ
ไปซื้อมาไว้
6/9 เด้ เออ นั่นล่ะ
ค่ะ 619
เพิ่นเขียนจังซี่ เพิ่นเขียนจังซี่ นี่ จังซี่นี่ อยู่ขอนไม้ อันจะฟ้าไปนั่นเด้ ข้อยเห็นเลขแล้วมึงเกิ่งว่าซั่น แต่ว่ารอบนี้เพิ่นให้หน่อย ฟันเม็ดเดียวกับ 69 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้งบน้อย ขวัญใจผู้เฒ่ามาแล้วเด้อ มีไงเอ้ย ข้อยก็บ่ซื้อหลายโตดอก ใส่มัน 69 โลด เพิ่นเขียนมาจังซี่เนาะ
จ้า
กับ 619 เท่านั้นแล้วเพิ่นเขียนนั่น ว่าสิบ่ซื้อเด้ สิลาออก สิบ่ซื้อบ่หยัง แล้วก็ยังมาฝันอยู่หั่นนะ ว่าสิอักซื้อก็เลยมานั่งจ่มให้ยายเพิ่นฟัง ข้อยซื้อเลขบ่ถืกจักเทื่อ งวดนี้ข้อยสิอักซื้อเบิ่งก่อนนะ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย อดบ่ไหว เพิ่นว่าตั้งกล้องซะ ว่าซั่น เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝันเด้อพี่น้อง จักสิเข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากัน
เอาเหมือนของปู่เต่าเมื่อกี้เลย
แม่นบ่ ลาวให้ตัวใด
ลาวให้ 169
แม่น
อีหลีบ่
แม่นจ้ะ
อีหลีนี่
จ้า
ตัวเน้นลาวนำ
ตัวไหนเขียนมา โธ่ มานี่เด้อบาดนี้
เอาอันนี้
เป็นจังบุญบ่จักเนาะ
สิบ่มาอยู่บ่นี่ มาพร้อมฝนพร้อม
แต่ว่าข่อยนะมักตัวเดียว ข่อยสินำ 6996 ตัวเดียว
เบิกทรัพย์ ค่ะ มัก 6996
แปลบ่ออกแม่นก็สิแปลว่า 69 ตัวเพิ่นเขียนแนวลอตเตอรี่ข่อยเสียไปใส่ละ
สินำ 69 ตัวเดียวบ่ เบิกทรัพย์
ซื้อมาได้ฝันได้ไปแจกโรงทานเขาหั่นน่ะแม่
แต่ว่าคือมัก 99 นำลาวเนาะมื้อนั้นนะ
เด้อปู่เอ้ย ย่าเอ้ย สัญญาเพิ่นมาอยู่นำปีนี้ จ้า เลยเลขเขายากแหน่จักหน่อย
ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
เพราะว่าย่าเพิ่นให้ใช้ความอดทนกันมาอยู่นำเบิกทรัพย์นั่นน่ะ
จ้า
อุ้ย ลางเทื่อบ่มีข้าวสิกินเนาะ จนได้ขอลาออก ย่าเอ้ย นั่นให้หลายว่าซั่น จนได้ขอลาออก เพิ่นสิทดสอบเฮาจนว่า แต่ว่าเพิ่นให้เทื่อเพิ่นให้หลายนะ
มาแล้ว
ย่านั่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่ดอก แต่เพิ่นบ่ให้จ่ม
จ้า
เพิ่นให้ใช้ความอดทนไป ย่ามาอยู่นำ
โอ้ มื้อนี้แม่เบิกทรัพย์ก็ได้มาแล้ว ได้ลอตเตอรี่มาแล้วเนาะ
ได้รถจักคันหนึ่งหั่นล่ะ
2 ล้าน
ขอเพิ่นน่ะ
โอ้ สองใบ
แม่น ขอเพิ่นรถคันหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
ลูกหลานสิเอาไปให้ลูกให้เต้าทำมาหากินว่าซั่น
เป็นแนวทางความฝันของเบิกทรัพย์ เพื่อมาเพื่อชอบนำเนาะค่ะ
พอดี
เอฟซี ค่ะ บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนของมาไล่เนาะ
ไล่เด้อบาด